สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาส่องหุ้นอีก1ตัวนะที่มีพี่พี่ FC เนี่ยได้ขอเข้ามานะครับ นั่นก็คือ INSET เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยครับใน Time Frame Month สำหรับ INSET เนี่ยเข้าตลาดมาช่วงประมาณเดือนตุลาคมของปี 2019 ครับ เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะ จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็กลับตัวนะครับเป็นขาขึ้น สำหรับช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยราคาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขาอยู่ที่ประมาณ8บาท80 สตางค์ครับช่วงประมาณเดือนกันยายนของปี 2021 จากนั้นเนี่ยราคาก็มีการย่อตัวลงมาครับ สำหรับช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะราคาเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ประมาณบาท81 สตางค์ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะของปี 2023 เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมา ราคาของเขาลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 79% ก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ3บาท44 สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคา3บาท44 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมคงจะตี Fibo ใน time frame month นี่เลยนะครับเนื่องจากก็เห็นจุดที่มีนัยสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะ ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement โดยลากแบบขาลงแล้วก็จะใช้ high ของแท่งนี้เลยครับที่ราคา8บาท80 สตางค์ ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับแล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา6บาท45 สตางค์ซึ่งเป็น low ก่อนหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคา มาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะแล้วราคาเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยเขามีอาการยังไงนะครับ ถ้าจะดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับก็อาจจะ ไปดูใน time frame week ก็ได้นะเพราะว่าจะได้เห็นจุดที่ มีนัยยะสำคัญหรือจุดที่เขา มาสัมผัสกับเส้นนัยยะเนี่ยแล้วเขามีอาการได้ชัดๆนะครับ สังเกตได้ว่าแถวๆเส้นนัยยะตรง6บาท45 สตางค์เนี่ย ราคาเนี่ยเมื่อหลุดลงมานะครับพอมาชนแถวๆเส้นนัยยะลบ 38.2 เนี่ยก็มีอาการนะครับก็คือราคาเนี่ยกลับขึ้นไปที่เส้นนัยยะตรงราคา6บาท45พอราคากลับขึ้นไปเนี่ยนะครับสังเกตได้ว่าราคาเนี่ย ไปย่ำอยู่นะครับประมาณ 3-4 วีคตรงนี้นะครับพอเอาไม่อยู่เนี่ยทีนี้ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบ 38.2 พอลงมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตได้ว่าก็ ลงมาย่ำก่อนนะครับและแน่นอนว่าโอกาสในกรอบนี้นะจากเส้นระยะลบ 38.2 ลงมาที่เส้นระยะลบ 61.8 นะครับทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้มีโอกาส 90% เขาก็หลุดลงมานะครับจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็กลับขึ้นไปย่ำที่เส้นลบ 38.2 ที่เดิม และเมื่อเส้นระยะลบ 38.2 เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับทีนี้ราคาหลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 60.8 แล้วก็ลงมาแถวๆเส้นระยะลบ100นะครับ พอลงมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอาการก็กลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 แล้วก็เอาไม่อยู่ทีนี้ก็ลงมาย่ำแถวๆเส้นระยะลบ100นะครับอยู่หลายอาทิตย์แล้วเมื่อเส้นระยะลบ100เอาไม่อยู่ทีนี้ก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 138.2 สังเกตได้ว่าพอลงมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยแถวๆเส้นระยะสำคัญนะครับเขาก็จะมีอาการนะเมื่อเส้นระยะลบ 138.2 เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ เขาก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 160.8 แน่นอนว่าโอกาสในกรอบนี้ทั้งลงและขึ้นเนี่ยมีโอกาส 90% นะครับ เขาก็หลุดลงมาเลยแล้วก็ราคาเนี่ย เหมือนจะลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบ200ด้านล่างนะครับ พอเส้นระยะลบ200เนี่ยในโซนนี้เอาอยู่ทีนี้นะครับราคาเนี่ยก็เหมือนจะพยายามกลับขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะ ลบ 160.8 อยู่หลายครั้งนะครับ สังเกตว่าไป test อยู่ประมาณ2ครั้งแล้วไม่ผ่าน ส่วนสำหรับโซนปัจจุบันเนี่ยเป็นครั้งที่3นะ พอขึ้นไป test เสร็จปุ๊บทีนี้แน่นอนว่าโอกาสนะครับทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้มีโอกาส 90% ราคาเนี่ย ก็กลับขึ้นไปนะครับที่เส้นระยะลบ 138.2 สังเกตได้ว่าราคาเนี่ย ไปย่ำอยู่แถวๆเส้นระยะลบ 138.2 นะครับอยู่สักพักแล้ว สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3บาท44สตางค์นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา3บาท44สตางค์เนี่ย ราคานี้ถูกแพงยังไงน่าสนใจไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน มาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับสำหรับ INSET หรือบริษัท InfraSet จำกัดมหาชนเนี่ยเขาทำอะไรนะ สำหรับลักษณะธุรกิจของเขาครับก็เป็นผู้ให้บริการ ก่อสร้างศูนย์ข้อมูล Data Center นะครับ และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและโครงข่ายโทรคมนาคมและธุรกิจซ่อมบำรุงและให้บริการในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศและโทรคมนาคม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินครับ เป็นงบไตรมาส 3 ของปี 67 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,300 ล้าน หนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 981 ล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ย แน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ เนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะ สำหรับรายได้รวมครับไตรมาส 3 ของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,300 ล้าน กำไรสุทธิครับไตรมาส 3 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 77 ล้าน สำหรับกำไรสุทธิเนี่ย ปี 66 นะครับเพิ่มขึ้นนะจากปี 65 เล็กน้อยนะครับ สำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 2,700 ล้าน เมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้เนี่ยที่ 1,400 ล้านเนี่ยผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ย เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับแล้วก็มูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 1,400 ล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้นะครับที่ 2,700 ล้าน ผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย ยังแพงอยู่นะครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับแล้วก็เราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ 1.9 เท่านะ สำหรับมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณบาท 74 สตางค์ เราซื้อตอนนี้นะครับก็3บาท 44 สตางค์นะครับสำหรับบาท 74 อยู่โซนไหนก็อยู่แถวๆใต้เส้นระยะลบ200นะครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย ถือว่าน้อยไปหน่อยนะ โดยส่วนตัวผมก็ชอบเกิน 3% ขึ้นไปนะครับ มาดูเรื่องของสิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายปันผลนะครับปีละ2ครั้งนะ และสิ่งที่ชอบเลยก็คือเงินปันผลของเขาเนี่ย ก็จะมาจากกำไรสุทธิล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นนะครับของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float ถ้าดูจากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 64% นะ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 49% ถ้าดูจากข้อมูล ทั้งหน้าเว็บนะครับแล้วก็ ในสตรีมมิ่งเนี่ยก็ต้องถือว่ายังมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะอยู่ที่ประมาณ 28% จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะผมมองว่านะราคาปัจจุบันเนี่ย ยังเป็นราคาที่ อยู่ในโซนที่แพงอยู่นะครับเนื่องจากจุดที่1เลยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,700 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้เนี่ยที่ 1,400 ล้านเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้เป็นจุดที่1นะ จุดที่2ก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณบาท74สตางค์เราซื้อตอนนี้นะครับก็3บาท44สตางค์นะ ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับ สำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนื่องจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยก็ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์นะ ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับณตอนนี้นะ สำหรับสายเทคนิคครับผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3บาท44สตางค์นะครับซึ่งอยู่เหนือเส้นระยะ ลบ 138.2 นะครับที่ราคา3บาท26สำหรับตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยผมมองว่า น่าจะย่ำอยู่นะแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 แล้วนะครับผมมองว่ามีโอกาสนะที่เขาจะกลับขึ้นไปที่เส้นระยะ ลบ100อีกครั้งนะครับที่ราคา4บาท14สตางค์ได้นะครับเนื่องจากในกรอบนี้ก็มีโอกาสนะครับทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้มีโอกาส 50% นะครับ สำหรับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบและแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 เท่าไหร่นะครับเนื่องจากก็ มีโอกาสนะที่เขาจะหลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบ 160.8 เนื่องจากในกรอบนี้ทั้งลงนะครับและขึ้นมีโอกาส 90% ก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าแถวๆนี้เนี่ย นะแถวๆเหนือเส้นระยะ ลบ 138.2 ตรงเนี้ยน่าจะอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็มีโอกาสนะ ที่เขาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ลบ100อีกครั้งนะครับ สำหรับสายเทคนิคก็ผมมองว่าแถวๆนี้ก็น่าสนใจนะครับแถวเหนือเส้นระยะลบ 138.2 นะครับที่ราคา3บาท26 ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับสายเทคนิคแต่มีข้อแม้ว่าห้ามหลุดแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสเจอกันนะแถวๆเส้นระยะ ลบ 160.8 นะครับที่ราคา2บาท72นะครับตรงนี้นะแต่ผมมองว่าก็น่าจะเอาอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่เขาจะกลับขึ้นไปที่เส้นระยะลบ100นะครับที่ราคา4บาท14สตางค์อีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ INSET สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับแน่นอนว่าถ้ามีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็เช่นเดิมครับ ส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้ สำหรับการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในส่วนของช่องครับหากชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป ถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ